ครับ สวัสดีครับ พบกันนะครับกับ ssc-services dot diy ช่องแห่งการเรียนรู้ด้วยตัวเองนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกัน แล้วก็มาศึกษารวมไปถึงการไล่ระบบท่อนะครับของตู้เย็นที่ใช้คอมเพรสเซอร์แบบ ห้า ท่อนะฮะ ปกติแล้วเนี่ยที่เราพบเห็นกันอยู่บ่อยๆสำหรับคอมเพรสเซอร์ เราจะเห็นว่าคอมเพรสเซอร์ส่วนใหญ่มักจะใช้แบบ สาม ท่อนะฮะ ประมาณก็เหมือนกับเ, เรื่อง timer นะครับ timer หนึ่งสาม กับ หนึ่งสี่ เราจะเจอ timer หนึ่งสาม ซะมากกว่า หนึ่งสี่ อันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับนะฮะ ตู้ส่วนใหญ่ที่ใช้คอมแบบ ห้า ท่อเนี่ย ก็จะเป็นตู้ที่ใช้งานมานานสักระยะหนึ่งแล้วนะครับนะฮะสัก ห้าหก ปีขึ้น ขนาดตู้ก็ย่อมย่อมหกคิว หกคิวครึ่งประมาณนั้นนะฮะสำหรับยี่ห้อที่เราพบเจอเนี่ยก็อาจจะเป็นพวก จี อี Whirlpool หรือไม่ก็ Athena นะครับ Philco แต่ที่เราพบเห็นแล้วก็คุ้นกันที่บ่อยที่สุดแล้วก็ใหญ่กว่าขนาด หกจุดห้า คิว ไปหน่อยหนึ่งนั่นก็คือของยี่ห้อ Sharp เจ้าเก่านะฮะ คราวนี้เวลาเราพบเจอเจ้าคอมเพรสเซอร์ที่ใช้แบบ ห้า ท่อแบบเนี้ยเราก็จะเห็นนะครับว่าท่อข้างล่างเนี่ยจะเยอะแยะไปหมดนะฮะ แต่เราไม่ต้องไปกังวลนะครับ ท่อส่วนใหญ่ที่ต่อพวกนี้มันก็เหมือนกับคอมเพรสเซอร์แบบ สาม ท่อที่เราเคยเห็นเห็นกันนะครับ นั่นก็คือถ้าเกิดเป็นคอมเพรสเซอร์แบบ สาม ท่อเนี่ยมันก็จะมี สอง ท่อใหญ่นะครับ ซึ่งแยกเป็นท่อเติมน้ำยา แล้วก็ท่อกลับของน้ำยาที่มาจาก evaporator ส่วนท่อเล็กก็คือท่ออัดนะฮะ ผมเคยบอกไปว่าไม่ว่าท่อแรงดันสูงเนี่ยจะต่อไว้กี่ท่อก็แล้วแต่ เราเข้าใจไว้เลยนะครับ เป็น เรื่องที่ปกติหรือเรื่องตายตัวเลยว่า ต้นทาง ของท่ออัดเนี่ยจะอยู่ที่ทางออกของหัวคอม ท่อเล็กนะฮะ หรือท่ออัดนะครับของคอมออกมา ปลายทางจะไปสิ้นสุดที่ dryer strainer เสมอ นะครับ ไม่ว่ามันจะมีกี่ท่อหรือกี่ท่อเนี่ย แต่คราวนี้ เพื่ออาจะให้เข้าใจได้ง่ายๆเนี่ย เดี๋ยวผมก็จะถอดท่อทั้งหมดเนี่ยออก แล้วเดี๋ยวเรามาไล่ พร้อมๆกันว่า ท่อแต่ละท่อออกจากไหนไปไหน เข้าไปที่แผงไหนออกที่แผงไหน แล้วไปสิ้นสุดที่ตรงไหนนะครับ เดี๋ยวลาเดี๋ยวเราค่อยมาไล่เรียงกันนะครับ ตอนนี้เอาท่อพวกนี้ ออกก่อนนะ โอเค เราก็เอาท่อทั้งหมด ออกแล้วนะครับ เราจะไปดูท่อพวกนี้ เราดูท่อทั้งหมดที่อยู่ที่ตัวคอม ของคอมเพรสเซอร์แบบ ห้า ท่อนะครับ ท่อแรกเราคุ้นเคยกันดี นั่นคือ ท่อที่สำหรับเติมน้ำยา หรือเราเรียกว่าท่อ service ท่อบริการ นะฮะ ต่อมาก็เป็น ท่ออัด นะครับ ท่อดูด ซึ่งปกติของคอมที่เป็นแบบ สาม ท่อนะครับ เพราะฉะนั้นท่อที่เพิ่มมา สอง ท่อ ด้านล่าง ตามข้อมูลที่เรารู้กันนะครับ ที่ได้มาก็คือ ท่อนี้ไว้สำหรับอุ่นน้ำมันภายในตัวคอม นั่นเองนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูซิว่าไอ้ท่อสองท่อเนี่ย ลักษณะ ภายในเนี่ย มันเป็นยังไง นะครับ มันจะวนไปภายในคอมมากน้อยแค่ไหน หรือเป็นยังไงเรามาดูกันนะฮะ อันนี้คือชุดคอมเพรสเซอร์นะครับ นี่คือท่ออัดนะที่ต่อจากตรงนี้ เราจะสังเกตว่าคอมเนี่ยบางทีเราต้องดูที่ตัวท่อนะครับ บางทีท่อดูเหมือนแล้วมันลักษณะเนี่ย ขนาดมันเนี่ยจะใกล้เคียงกัน นะฮะ เวลาเรา test เราถึงจะรู้ว่าอันไหนเป็นอัด อันไหนเป็นดูดนะฮะ เดี๋ยวเรามาเอาชุดคอมเพรสเซอร์ออก อันนี้คือชุด คอมเพรสเซอร์นะครับ เราลองมาดูข้างในของคอมเพรสเซอร์ ห้า ท่อกัน เราก็จะเห็นนะครับว่า ท่อเนี่ยก็เดินเข้าไป แล้วก็เดินออกมานะครับ ลักษณะเป็นห่วง หรือถ้าเกิดบางยี่ห้อเนี่ยก็อาจจะ จะเพิ่มจำนวนวงนะฮะเพื่อที่จะให้ความร้อนไปอุ่นน้ำมันภายในคอม เพราะผมคิดว่าถ้าเกิดถ้าคอมเนี่ยจะใส่ฮีเตอร์เพื่ออุ่นเนี่ยมันคงไม่สะดวกนะครับเดี๋ยวมันจะยุ่งยาก นะเพราะฉะนั้น เราเห็นแล้วใช่ไหมครับว่า ท่อสองท่อเนี่ย มีไว้แค่เพื่อ อุ่นน้ำมันภายในตัวคอม แค่นั้น นะฮะ เพราะฉะนั้น ตู้ที่ใช้คอมเพรสเซอร์แบบ ห้า ท่อเนี่ย ส่วนใหญ่เราจะเห็นว่ามันจะมีแผงระบายความร้อนอยู่ นะฮะสองแผงนะครับ แผงแรก ก็คือแผง ที่อยู่ใต้ตู้ คือแผงนี้นะครับผมถอดออกมา ถ้าเป็นตู้เนี่ยเราจะเห็นว่าด้านหน้าตู้เนี่ยถ้าเราเปิดด้านใต้ตู้ออกมาเนี่ยเราจะเห็นว่ามีถาดน้ำทิ้งวางอยู่บนนี้ นะฮะเลื่อนเข้าเลื่อนออกได้ บนนี้ก็จะเป็นแผงระบายความร้อน ชุดที่หนึ่งนะครับจากนั้นเนี่ย จากชุดที่หนึ่งแผงด้านล่างเนี่ย ก็จะต่อวนไปเข้ากับแผงระบายความร้อนหรือ condensing ที่อยู่ในตู้ก็คือแผงนี้ที่ผมสาธิตให้ดู นะครับก็คือแผงนี้ นะฮะ ส่วนจะต่อยังไง เรามาดูกันนะครับว่าการเดินท่อเนี่ยเขาทำยังไงนะฮะ เพราะฉะนั้นเราพร้อมแล้วเรามาไล่ระบบนะครับ ระบบท่อของคอมแบบ ห้า ท่อกันเลยนะครับ เราจะไปแบบ slow motion นะฮะช้าๆนะเราจะได้ตามกันทัน โอเคมาเลย เมื่อคอมเพรสเซอร์ทำงานนะครับชุดคอมเพรสเซอร์ก็จะอัดน้ำยาออกทางท่ออัด คือ ท่อเล็กนะครับ เข้าสู่แผงระบายความร้อนที่อยู่ใต้ตู้ ก่อนนะฮะถ้าคุณดูดีๆว่ามันออกจากคอมปุ๊บมันจะมุดเข้าไปใต้แผงระบายความร้อนของใต้ตู้เลยนะครับ ก็คือแบบนี้ นะครับ ออกมาเข้าแผงใต้ตู้ จากแผงใต้ตู้ก็มีทางออกนะครับ ก็จะเข้าไปวนที่ท่อ อุ่นน้ำมันนะครับ ผมขออนุญาตเรียกว่าท่ออุ่นน้ำมันนะครับ จะได้เข้าใจ ไปด้วยกัน ก็ออกจากแผงใต้ตู้เข้าสู่ท่ออุ่นน้ำมันทางเข้านะครับ จับท่อหน่อยนึง เข้าไปแล้วนะฮะ เมื่อเข้าไปท่ออุ่นน้ำมันก็วนออกมาทางออก ทางออกนี้ ของแผงใต้ตู้เนี่ยก็จะเข้าสู่ แผงระบายความร้อน ที่อยู่ในตู้ หรือแผงระบายความร้อนหลักนะฮะ แบบนี้ นะครับออกมานะครับ ไอ้โดโดนี่ช่างมันนะครับ ฮะเข้าท่อน้ำมันออกท่อน้ำมันเข้าที่แผงหลักนะครับ condensing ที่อยู่ในตู้นะครับ คราวนี้ เมื่อเข้า condensing ภายในตู้แล้วเนี่ยทางออกก็จะออกมาที่ dryer strainer นะครับ แต่คราวนี้ dryer strainer ไอ้แบบนี้มันไม่ใช่นะครับ จริงๆมันต้องทิ่มหัวลงนะ ให้ cap tube เนี่ยทิ่มหัวลงไม่ใช่หัวขึ้นอย่างนี้ อันนี้ผมแสดงให้เห็นคร่าวๆว่ามันเป็นแบบนี้นะครับ จากนั้นพอเข้า dryer ก็ออกไปที่ cap tube หรือหัวฉีดน้ำยา เข้าสู่ evaporator นะครับ เห็นไหมครับ เข้าสู่ evap ออกทางท่อใหญ่ นะครับ โดยผ่าน accumulator ก่อน แล้วก็ออกทางท่อ ท่อกลับนะฮะ น้ำยาก็จะกลับมาเป็นไอเข้าสู่คอมเพรสเซอร์ ครบวงจร นะฮะก็เข้าสู่ คอม เข้าสู่คอมเพรสเซอร์ครบวงจรนะครับ ลองดู ไม่งงนะครับ นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดคุณเปลี่ยนคอมไอ้ห้าท่อเนี่ย นะฮะเป็นสามท่อ คือมันไม่มีข้างล่างใช่ไหมฮะ คุณก็ต้องอนุกรมแผงระบายความร้อนด้านล่างที่ใต้ตู้เนี่ย เข้ากับแผง ที่อยู่ในตู้ด้วยนะครับ คือท่ออัด นะครับพอออกจากท่ออัดแล้วเข้าแผงระบายความร้อนใต้ตู้ใช่ไหมครับ ไอ้ตัวนี้ แผงที่ออกจากแผงใต้ตู้เนี่ย ก็เข้าไปที่ แผงระบายความร้อนในตู้เลยนะครับ อย่านะครับอย่าตัดทิ้งไปโดยที่คุณไปต่อแผงในตู้อย่างเดียว ไม่เช่นนั้นเนี่ย แผงระบายความร้อนมันอาจจะรับไม่ไหวเพราะว่ามันร้อนมาก นะบางท่านทำแล้ว ตัดแผงระบายความร้อนใต้ตู้เนี่ยออก แล้วไปใช้แผงในตู้อย่างเดียว ซึ่งมันจะทำให้ร้อนมาก มันอาจจะเกิดอันตรายได้นะครับ ตรงนี้ขอเตือนไว้อย่าไปทำอย่างนั้น นะ ก็ ระบบท่อก็มีเท่านี้เองนะฮะ ก็คงพอเข้าใจนะครับนะฮะมีเท่านี้ไม่ได้มีอีก ถ้ายังไม่เข้าใจก็ลองย้อนกลับ ไปดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ผมจะทวนให้ อีกนิดนึงนะฮะ คอม ทำงานอัดน้ำยาออกมาที่ แผงระบายความร้อนแผงแรกนั่นคือแผงที่อยู่ใต้ตู้นะครับพอออกมาแล้วทางออกของแผงใต้ตู้ก็ไปเข้าท่ออุ่นน้ำมัน ทางขาเข้า จากนั้นออกจาก ท่อน้ำมันทางขาออกไปเข้าสู่ แผงระบายความร้อนที่อยู่ในตู้นะครับเข้าไปสู่ Thunder Dryer เข้า cap tube ออก evap แล้วก็กลับเข้ามาที่ท่อใหญ่ท่อ suction ครบระบบวงจร นะฮะ มีเท่านี้เองนะครับ ก็ เท่าที่อยากจะ ให้รู้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับเพราะบางท่านไปเจอคอมห้าท่อแล้วอาจจะเกิดอาการงง ว่าท่อมันจากไหนไปไหนและไอ้สองท่อที่เพิ่มมามันใช้ทำอะไร ตอนนี้ก็คงจะพอเข้าใจกันได้บ้างแล้วนะครับ ไม่เข้าใจยังไงก็โทรมาถาม นะฮะ ที่เบอร์เหมือนเดิมนะครับ ศูนย์ แปด สี่ หก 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 สาม สาม สอง แปด นะฮะ ยินดีตอบทุกท่านนะครับให้เข้าใจ ก็คงจะ หมด จบวิดีโอตัวนี้เพียงเท่านี้ ก่อนจากไปนะครับ ขอให้ความรู้จงสถิตอยู่กับตัวท่าน ทุกๆท่าน ทุกๆคน ตลอดไป แล้วก็ระวังเรื่องสุขภาพกันด้วยนะครับโควิดยังอยู่ นะครับไม่รู้ว่ายังอยู่อีกนานแค่ไหน รักษาสุขภาพกันด้วย ขอบพระคุณครับที่ติดตามมาจนถึงช่วงท้ายนี้ สวัสดี